สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ยังอยู่ที่เมืองทวายนะครับ รัตนศรีตอนบนนะครับ ประเทศพม่าตอนล่างนะครับ
กินข้าวนี่ติดทะเลหรือว่านั่งในมีหลังคา
กลางแจ้งครับ กลางแจ้ง
ไม่ไม่มีหลังคาคลุมหัวเนี่ยมันไม่ผมกลัวเป็นหวัดแล้วอากาศเย็นไหมวะ
ไม่มีหลังคา ไม่เย็นเท่าไหร่ครับครับ
เดี๋ยวผมต้องเต็มหมวกไว้หน่อย
ครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่ สวยงามครับ รีสอร์ทนี้เป็นรีสอร์ทอ่าส่วนตัวนะครับ ที่ติดทะเลนะฮะ อ่าชื่อ รีสอร์ทมอมะกันบีชรีสอร์ทนะฮะเมืองมะกันบีชรีสอร์ทก็ได้นะครับ ด้านนู้นจะเป็น อ่าตอนนี้มีฝรั่งเข้ามาพักแล้วนะฮะสำหรับ เมืองทวายนะครับ ก็มีท่องเที่ยว จากยุโรปอเมริกาอะไรเขาก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ บางช่วงบางแห่งSunitJoเห็นเขาเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่กันตามหมู่บ้านก็มีนะครับ ตอนนี้SunitJoกำลังเดินไปที่ seafood restaurant นะครับ เป็นร้านอาหาร ทะเลนะครับ หรือว่าร้านอาหารจีนนะครับนู่นครับด้านนู้นนะ ก็จะชมบรรยากาศไปด้วยเลยนะครับสำหรับ เวลาที่เราเดินไปนะฮะพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ สวยงามมากนะครับ เป็นแสงสีส้มนะครับ แล้วก็หล่นลงน้ำไปทางโน้นนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามประทับใจครับ สำหรับการมาท่องเที่ยวเมืองทวายในทริปนี้นะครับ ต่อไปถ้าพม่า มีการพัฒนาถนนหนทางนะครับ ซุนิโจว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว เยี่ยมชมความสวยงามทางธรรมชาติ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะฮะ แล้วก็ บางคนก็สนใจที่จะมาดูโครงการท่าเรือน้ำลึกนะครับเขาก็เปิดให้เข้ามาชมได้นะครับ จะมีเส้นทางวิ่งมาถึงโครงการเลยนะฮะ โดยจะไปทางที่กมศูนย์นะครับ นี่ฮะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่สนนราคาอยู่ที่ พันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ ก็ เพื่อนๆจะจอง โรงแรมนี้นะครับ ก็ สามารถจองได้นะครับใน Booking หรือว่า Agoda นะครับ แต่ว่าถ้า จองผ่าน SunitJo Travel นะฮะอาจจะได้ราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษกว่าใน Booking หรือ Agoda แน่นอนนะครับ รับประกันนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆก็ได้ชมบรรยากาศ จะได้พักนะครับรีสอร์ทในบรรยากาศติดชายทะเลแบบนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับคณะของเรานะครับ คือ ได้ สิทธิพิเศษเอาไม้ไหมครับเอาไม้กอล์ฟไหมครับ <laughs> ซ้อมได้ซ้อมได้ไม่น่ามี มีไดกอล์ฟไหมได้ มีเหรอ เนี่ยถามคนนี้ นี่ครับของเราจะทำอาหารทานกันเองนะฮะเดี๋ยววันนี้เอาไปซื้อมาที่ตลาดเช้า นี่ครับ
เอ้ยเอาကျွန်တော်ပြောလိုက်ပတ်စံလဲမယ်သူတို့
โอ้เป็นกุ้งแม่น้ำสดๆเลยนะครับ
จำเริญเขาทำน้ำจิ้มพอใช้ได้ละใส่เดี๋ยวหวานนิดเดียวไม่ต้องทำ
เลย แล้วก็เติมมะนาวเติมอะไรของเราเองปรุงตามรสเรา
อืม
อันนี้เป็นเฉพาะอาหารไทยนะคะก็เลยทำได้
เหรอโอ้เก่งจังเลย
ขอมีดหน่อยขอมีดหน่อย
แล้วเธอทำไมไม่ทาขมิ้นล่ะหน้าเธออ่ะ เธอคนไทยเหรอ
ชื่ออ้อยชื่ออ้อย
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออ้อยใช่ไหมชื่ออ้อยนะชื่ออ้อย
ชื่อดาว
อ๋อชื่อดาวขอโทษทีครับชื่อชื่อน้องดาวชื่อน้องดาว
นี่นะคะ
ปืนก็ได้
เปิดก็ได้เอาพี่เปิด
นี่ครับ กุ้งแม่น้ำตะนาวสีสุดยอดเลยตัวใหญ่มากนะครับ
จะไปทำไมอ่ะ
ก็พี่ช้างเอามีด
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับเนี่ย
กุ้งทอดเกลือ
กุ้งทอดเกลือ
คุณต้องถามเชฟ
เชฟนี่ครับผม
เชฟมิชลิน
เชฟจากมิชลินนะครับ กุ้งทอดเกลือโอ้ยอันนั้นไม่เอาไว้ให้มันสวยงามเหรอฮะตัดออกหมดเลย
กินไม่ได้
ไปทอดเนี่ยไม่ได้ไม่จ้าง
เล่นเล่นเล่น
ไม่ได้
กินอย่างเดียวไม่ต้องคอมเมนต์
ครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่
อ๋อครับสวัสดีครับ
ทำอะไรกันครับ
มาจากไหนครับครับ
มาภูมามาลีครับ
มาจากมาลีนะโอเค
มาทำไมฮะ
ดีใจไหมครับได้มาเที่ยวเมืองอ่าทวาย
วางแบบคุณวาง
ผมรู้แล้วกัน
ช่วยไปลอยน้ำหน่อย
เดี๋ยวครับ
เอ๊ะพรุ่งนี้คุณเอารถไปส่งผมที่เมืองกาญเลยได้ไหม
เมนูอาหารนะครับ นี่มีอะไรบ้างเอ่ย
เข้าไปส่งที่เมืองกาญเลย
เมนูอาหารมีอะไรบ้างอ่านดูสักสักแถวดิอ่านดูสักแถวเมนูอาหารใช่ไหม
เมนูอาหาร
อ่าพูดเลยพูดเลยมีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นอันนี้เป็นหมูครับผมเนื้อหมูเนื้อหมู
ภาษาพม่าด้วยพม่าด้วย
ไอ้ภาษาพม่าอวตารครับผม
อวตาร
แล้วก็วาอุนุ
วาอุนุ
ครับผมแล้วก็วาแต้
วาแต้
แล้วก็พุทธาต้าครับผมแล้วก็
พุทธาต้า
ปูต้า
พุต้า
เจต้าเจต้านี่เป็นไก่ครับผม
เจต้าเป็นไก่
แล้วตาหวานนะครับเป็นปลาสำลีครับผม
ปลาสำลี
ก็ปียิงอ่ะเป็นไอปลาสลัดนะครับ
ปียิงอ่ะ
ปลาซองนี่เป็นกุ้งครับผม
อ๋อเป็นกุ้งนะครับ อ๋อนี่ครับ ก็น้องตัวเล็กเขาพูดภาษาพม่าได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนทวายนะครับ
ไม่เผา
อ่าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะทำเอง
เข้าด้วยกันนะครับพี่ครับ
กุ้งแม่น้ำนะครับสดๆเลยอ๋อส่วนนี้ไม่ทิ้งนะครับเพราะมันมีเนื้ออยู่นะแล้วไว้ประดับสวยครับ
เดี๋ยวให้เขาทำผมยกให้เขาเลย
อ๋อแกะแกะอย่างเดียวแผนกแกะนะฮะอ๋อหมายถึงว่าให้ทางนี้เขาทำเลย
ใช่กล้ามพวกนี้
พี่ช้างเอาอีกแล้วมีนะ
ผมอุตส่าห์
ตัวนี้เป็นครัวเปิดนะเป็นครัวเปิดนะครับก็คือทำสบายสะดวกสบายนะฮะก็
ไอ้กั้งอยู่ไหน
น้องดาวครับเขาพูดไทยได้เก่งมากนะ
กั้งอยู่ไหนนึ่งให้หน่อยนึ่งให้หน่อยนึ่งเลยกั้งให้เขานึ่ง
กั้งนึ่งเลยนะครับกั้งอันนี้ไข่นะครับนี่ของทีมงานเรานะผมวางไว้นี่นะ
นี่เหรอกั้ง
อันนี้กั้งถุงเหลาครับผม
ของเรานะของเรา
ครับผมกั้งครับกั้งกับปูสองตัวนะครับ
นึ่งเลยนึ่งหมด
นึ่งเป็นไหมเหรอกินเป็นไหม
ใบต
ไอตัวเล็กเขาให้เรา
โอ้ยดูใหญ่มาก
ครับผมข้างนอกนี่ครับผมจับตัวไว้เรียบร้อย
จับตัวไว้ด้านนอก
นั่งอยู่ครับผม
open ดีกว่า open ครับสบาย
ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้มีให้อาหาร
ชายทะเลครับ สดมากเลยนะฮะ
อันนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำข้าวต้มกุ้ง
ไม่อะเผา ได้
เนื้อสดมาก มันเป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆนะฮะคนนี้
แม่น้ำกุ้งแม่น้ำทวายครับผมกุ้งแม่น้ำทวาย
ฮะ
นูไม่อร่อยนะ อร่อยแต่ทอดกระเทียมอย่างเดียว
ทอดกระเทียมใช่ไหม
นูไม่อร่อยค่ะ
อ๋อเขาแนะนำเป็นทอดกระเทียมโอเคไหมครับ
พี่ช้าง
ได้แต่ผมอยากนึ่ง
พี่ช้างเธอทอดให้ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวทอด
เอาไหมครับมีเบียร์ครับ เอาไหม
ทำให้หน่อยแล้วกัน
พี่ช้างให้เขาทำให้
ทำให้เขาหน่อยเดี๋ยวเราทอดเองเดี๋ยวทอดมันห้านาทีเสร็จนะทุบกระเทียมทอด
พอไหมสวย
ที่นี่ก็มีคู่นะครับ
ทำให้หน่อยเดี๋ยวเข้ามาทอดเดี๋ยววันนี้ที่ชนิดนี้เราทอด
ยี่สิบห้าบาทถูกไหม
นะ
ไม่สาม
ที่ไว้อย่างนี้ไว้เย็นนะ
ก็มีเบียร์สิงห์ขายด้วยครับที่นี่นะครับ
เราจะอยู่อ่ะ
มีเบียร์ขายไหม
มีครับ
มีเบียร์ใครครับผมมีเบียร์
หนึ่งหนึ่งพันเหรียญหนึ่งพันเหรียญสามสิบสี่บาทครับ เบียร์สิงห์โอ้มีมอเตอร์ไซค์ไปขี่ในทะเลด้วยนะครับ แปลกครับ
เอาป่ะเอาไหมเอาแล้วเราเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นหาดครับผม
เอาไหมเอา
ยังยังก่อน
ทำหลักนี่น่าดีในหน้าที่บัว
ว่าพี่แรก
สิบเอ็ดสิบสองตัวเลย
สองตัว
เจ้าน้อง
แล้วกล้ามเราทำอะไร
ขี้เกียจทุบขี้เกียจทุบอ่ะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ผู้หญิงอะไรเป็นเป็น ยอดครับ เป็นครัวเปิดนะที่นี่ครับ นี่คือบรรยากาศร้านอาหารนะครับเป็น open นะฮะด้านนี้นะครับ ก็จะมีคนที่มาพักตรงนี้นะครับเขาจะมาทานอาหารนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศของทะเลด้านนี้นะครับนี่ครับ ข้างในก็มีนะครับ ข้างในจะเป็นห้องแอร์นะฮะห้องแอร์นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ ที่นั่งตากอากาศนะครับ แต่ถ้ามีฝนมีอะไรลงก็จะย้ายเข้าไปด้านในได้นะครับตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็น เขาร้องเพลงอาจะมีการร้องเพลงด้วยด้านนู้นนะครับ ก็ตอนกลางคืนนะฮะจะมีการร้องเพลงนะครับ นี่ครับ อ๋อมีหมูกระทะขายตรงนี้นะฮะ ที่พม่าเขาเวลาเขาร้องเพลงเขาจะมีแบบพวงมาลัยนะฮะมีพวงมาลัยแบบ อ่าคือใครจะตบรางวัลก็ต้องซื้อมาลัยนะฮะ แล้วก็ไปคล้องนะฮะแบบนี้นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับสำหรับ ตรงนี้นะฮะ เห็นป้ายมีหมูกระทะนะครับหมูกระทะสดๆเอ่อหมูกระทะแบบ เป็นชุดนะครับเป็นเซตนะฮะ น่าจะมีเสียงเพลงนะครับสักครู่หนึ่งฮะนี่ครับมีลำโพงใหญ่มากนะฮะ ทอดยาวไปด้านนู้นจะเป็นหาดมอมะกันนะครับตรงนี้จะเป็นหาดคล้ายๆหาดส่วนตัวเป็นของรีสอร์ทด้านนี้นะครับแต่ว่าหาดมอมะกันจะเดินไปทางนู้นนะครับก็มีมีสังเกตดูจะเห็นชาวบ้านเดินถ่ายรูปเดิน ชมวิวเดินอะไรแบบนี้กันนะฮะนี่ครับด้านนี้นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนนี้จะเป็นส่วนของรีสอร์ทนะฮะ นี่ครับ สามารถนั่งเล่นได้ตรงนี้นะฮะนั่งเล่น มิงกะลาบะ มิงกะลาบะ พูดสิ มิงกะลาบะ ชื่ออะไร นี่เป็นพนักงานนะฮะ แต่งตัวรอกันเลยนะครับมิงกะลาบะ <laughs> ชื่ออะไรบ้างอ๋อชื่ออะไรนี่ What is your name? Your name?
Thailand.
ฮะ
Thailand.
เทงแรง อ๋อเทงแรงคนคนที่นี่นะคนเอ่อฮาวาย You stay here Hawaii the where
ဝဲနု
นะ ไม่ใช่
ဝဲနု
The where ลู
นูนู
ลู
นู
ลู
นู
นูอ๋อนูเขาพูดภาษาพม่าไม่ได้ ครับ ก็เออพนักงานเขาแปลกนะครับไม่ค่อยพูดภาษา ไม่ค่อยพูดภาษาไอ้ <laughs> อังกฤษนะฮะแปลกดีเหมือนกันนะครับ พอวันนี้ตอนที่เข้ามาถึงนะก็ไปขอไอ้พวกรีโมทรีโมทอะไรเขาก็ จะไม่พูดภาษากลางนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะพูดเป็นภาษาท้องถิ่นนะฮะ นะครับ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศ แบบนี้ไปก่อนนะครับนี่ครับ เพื่อนๆจะมาพักก็มาได้นะครับส่วนนี้จะเป็นของ ร้านอาหารนะฮะร้านอาหารไทยจีนนะครับด้านนู้นห้องพักอยู่ด้านนู้นนะครับ มีสองโซนนะครับ โอ้โหนี่เป็น เมนูปิ้งย่างนะของเขานะครับ
แล้วตัวใหญ่จะกินไหมเนี่ย ตัวไม่เท่ากัน
มิงกะลาบะไปไหนมาคะ
ไปเอาของมาค่ะ
ไปเอาของมาแล้วนี่จะไปไหนคะ อ๋อหาพ่อครับ ก็ทีมงานนะทีมงาน ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับสวัสดีครับ